โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็อยู่เกม LINE Rangers อีกแล้วนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาคาดเดาโคลาโบนะครับ ก็ มีทั้งหมด 3 เรื่องนะที่ผมคิดนะครับทุกคนก็เอามาจากคำใบ้ของพี่ทีเคนะครับคำใบ้ที่ 1 ก็จะเป็น เรนเจอร์ ไม่ใช่ดิอนิเมะใหม่นะครับทุกคนก็ 1-5 ปีใช่ไหมแล้วก็มี2ซีซั่นแล้วก็เป็นอนิเมะสำหรับผู้ชายสำหรับผู้ชายนะผมก็ขอเดาเรื่องแรกนะครับ อ่ะเอาเป็นมหาเวทผนึกมารแล้วกันนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมถึงอยากเป็นมหาเวทผนึกมารนะผมคิด อันนี้เป็นการเดาล้วนนะครับทุกคนไม่ใช่ spoil นะก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ส่วนคำใบ้ก็จะมาวันจันทร์ประมาณ 4 ทุ่มนะครับทุกคน โอเคครับขอเดาเรื่องแรกเป็นมหาเวทผนึกมารแล้วกันนะครับโอเคครับส่วนเรื่อง2ผมก็ขอเดาเป็น Black Clover นะครับก็ Black Clover เป็นอนิเมะประมาณ4ปีนะครับทุกคน ก็อยู่ในเครือข่ายนิดหน่อยนะครับไม่นิดหรอกก็อยู่ในเครือข่ายเลยล่ะทุกคน ก็จะมีแอตตานะแอตตาก็เป็นพระเอกใช่ไหมแล้วก็ยูโน่เป็นพี่น้องใช่ไหมพี่น้อง <laughs> มันเป็นญาติของพระเอกอะเกิดมาพร้อมกันเลยอะทุกคน แล้วผม spoil กันไปทุกคนลืม โอเคครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะที่ผมก็จะทำ ไม่ทำดิคาดเดานะครับก็ น่าจะเป็นโจโจ้ข้ามศตวรรษนะครับก็มีทั้งหมด4ภาคเลยก็พี่ทีเคเขาบอกว่ามี2ซีซั่นใช่ไหมอันนี้มี4เลย มากกว่า2ซีซั่นเขาบอกโจโจ้มี4ผมให้เรื่องนี้เต็มพิกัดแล้วกันนะครับสำหรับผมนะ ส่วนเพื่อนๆอยากให้โคลาโบเรื่องไหนมาก็สามารถคอมเมนต์ไว้กันได้นะครับ แล้วก็รอดูคำใบ้วันจันทร์นะครับวันจันทร์ตอนประมาณ4 ทุ่มแล้วผมก็จะมาทำคลิปอีกทีนึงนะครับทุกคน โอเคก็คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนโอเคครับสวัสดีครับ